สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการปรับสปีดความเร็วเน็ตบ้าน AIS ด้วยมือถือนะครับต้องบอกใครที่ใช้งานเน็ตบ้าน AIS เนี่ยเราสามารถเลือกปรับเพิ่มลดสปีดผ่านเจ้าตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับใครที่ใช้งานอยู่นะครับซึ่งขั้นตอนในการปรับสปีดนั้นง่ายมากครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการปรับสปีดนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรับสปีดนะครับในส่วนของเน็ตบ้านของ AIS ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับก็คือผ่านมือถือนะครับซึ่งต้องผ่านตัวแอปพลิเคชัน MyAIS นะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือ MyAIS เนี่ยพี่ก๊อฟสมัครแล้วเรียบร้อยใครที่ยังไม่สมัครใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับกดไปดูวิธีการสมัครนะครับพี่ก๊อฟขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะก็คือเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ในส่วนของพี่ก๊อฟเนี่ยใช้ทั้งเบอร์ AIS แล้วก็เป็น AIS Fiber นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับก็คือหลักๆก็คือเราจะเข้ามาที่เบอร์ก่อนนะครับแล้วไปกดตัวที่รูปตัวโลโก้ไอคอนนะครับเปลี่ยนหมายเลขนะครับกดเข้าไปครับ นะครับแล้วกดมาที่หัวข้อนะครับ AIS Fiber นะครับกดมาที่หัวข้อ AIS Fiber ก็จะมีเบอร์ของเขาด้วยนะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับหน้าของ MyAIS จะมีเมนูเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมก็คือจะมีสปีดนะครับการปรับสปีดอินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับหัวข้อด้านนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับวิธีการเปลี่ยนของตัวปรับสปีดเนี่ยครับ AIS เขาจะให้เป็นเหมือน total ก็คือหมายความว่า ดาวน์โหลดกับอัปโหลดรวมกันนะครับรวมกันก็คือ 1,200 นะครับสามารถเลือกได้3แบบเลือกที่เป็นเน้นดาวน์โหลดระดับกลางนะครับก็คือ balance กันนะครับกับอันก็คือ full upload อย่างเงี้ยฮะมันมีเลือกให้เลือก3แบบนะครับ ซึ่งตัวนี้พี่ก๊อฟเลือกแพ็กเกจก็คือ 1000/200 ก็คือเน้นดาวน์โหลด1กิกนะครับอัปโหลด200เมกใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้พี่ก๊อฟ test อยู่เนี่ยจะเห็นภาพเลยก็คือตอนนี้ ดาวน์โหลดพี่ก๊อฟได้ประมาณ700อัปโหลดได้ประมาณ200กว่าใช่ไหมครับนี่คือแพ็กเกจที่เราตั้งค่านะอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแพ็กเกจกันครับเอาเป็นระดับกลางแล้วกันปรับนะครับปรับให้เป็นระดับกลางก็คือตรงนี้นะครับ กดยืนยันเนี่ยครับปรับแพ็กเกจเป็น600x600นะครับใช่หรือไม่กดยืนยันครับ พอเรากดยืนยันนะครับระบบก็จะทำการเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับ ตอนนี้นะครับพอระบบเปลี่ยนแพ็กเกจปุ๊บเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรอสักครู่แล้วกันกด test ครับเดี๋ยวเรามากด test ดูครับ เป็นไงครับพอเราเปลี่ยนแพ็กเกจจะเห็นว่าดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ประมาณ700นะครับอัปโหลดอยู่ที่700เหมือนกันเห็นไหมนี่คือการเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ จะเห็นเลยว่าพอเรากดเปลี่ยนปุ๊บระบบนะครับตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัว AIS เนี่ยครับก็จะมีการปรับเขาเรียกว่าการจ่ายเรื่องของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาให้เรานะครับซึ่งเราสามารถปรับเลือกได้ตามความต้องการเลยอันนี้ครับขั้นตอนง่ายๆประโยชน์ของมันคืออะไรประโยชน์ของมันสำหรับคนที่ต้องการทำเป็นเรื่องของสตรีมมิ่งนะครับให้แล้วพี่ก๊อฟบอกแล้วครับว่ากรณีที่เรานะครับเลือกในส่วนของการอัปโหลดนั้นน้อยนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือเวลาเราโหลดอัปโหลดในส่วนของคลิปต่างๆเข้าไปนะครับหรือในส่วนของการสตรีมมิ่งเข้าไปเนี่ยมันมีผลทำให้มันช้ากระตุกได้นะครับเราต้องปรับให้เหมาะสมนะครับเราเน้นสตรีมมิ่งเนี่ยต้องเน้นอัปโหลดด้วยนะครับนี่คือขั้นตอนในการปรับเปลี่ยนง่ายๆเพียงนี้เองครับเราสามารถเลือกตามความต้องการได้ ในกรณีที่เราเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องรอสักพักแล้วเราค่อยกดเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่กดว่าปรับกดไปกดมาเรื่อยๆไป อันนี้อาจจะมี error บ้างนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยจะถ้าเกิดต้องการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแพ็กเกจเราค่อยกดปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยฮะ นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ